เชื่อไหมว่าตอนนี้มองไม่เห็นกล้องเลยนะคะ ไลฟ์หรือยัง ฮัลโหล เนี่ยเสียงแบบมาก่อนเลยแค่แค่เสียงมาถึงเขาก็ปิดไลฟ์หนีแล้วเนี่ย <laughs> ฮัลโหลทุกคนอ๋อแชร์ให้หน่อยได้ไหมคะ ฮัลโหลใครเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีนะคะฝากถือแป๊บนึงนะคะ มันใช่เรื่องไหมเนี่ยมาไลฟ์ตอน
ในเพจนะคะแม่
ไลฟ์ในเพจค่ะ
อืม
อ๋อเข้ากันมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ก่อน มันใช่เรื่องไหมเนี่ยมาไลฟ์ตอน ไลฟ์ในเพจค่ะอ๋อเข้ากันมาแล้วนะ ฮัลโหลพี่ย่า อ่าพี่ย่าเดี๋ยวโทรกลับนะคะตอนนี้กำลังไลฟ์สดปล่อยของค่ะ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสี่ร้อยกว่าคนนะคะนี่เลยจะให้ดูคือมาอีกแล้วนะคะปนัญชิตาคอฟฟี่นะคะนี่คือแบบว่ามีเจ้าของหมดแล้วนะคะอันนี้รอบที่เท่าไหร่ของเดือนใครรู้บ้าง
รอบที่เท่าไหร่ของเดือน
รู้ไหมคะ
จำไม่ได้เลยค่ะ
รู้ไหมคะอันนี้คือเรามองไม่เห็นหน้าเราเพราะว่าเออเธอเธอเธอมาบังเราตรงนี้ได้ไหมอะบังแดดเออใช่เอออันนี้โอเคแพรได้ได้ได้เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินเอ่อ
ในคือมิดอยู่
อืมบะหมี่เกี๊ยว
ฉันบอกว่าแม่
หนูขอน้ำจิ้มซีฟู้ด
บะหมี่เกี๊ยวปากซอยสวัสดีแปดร้อยสามสิบคนนะคะจะบอกว่ากาแฟมาแล้วนะคะกาแฟล็อตที่ เดือนนี้เดือนอะไรนะ
มีนาค่ะ
มีนาค่ะ
อ๋อล็อตแรกของเดือนนี้ค่ะล็อตของเดือนที่แล้วคือหมดไปแล้วนะคะแล้วก็ที่เห็นนะคะวันนี้นะคะก็มีเจ้าของหมดแล้วนะคะส่วนกาแฟเข้มแล้วก็โกโก้นะคะยังไม่มานะคะกาแฟเข้มโกโก้ยังไม่มานะคะก็แต่วันนี้นะคะปล่อยออกไปก่อนเล่นๆนะคะก็ประมาณเป็นแสนเป็นแสนกล่องอยู่เหมือนกันนะคะทำไมถึงเป็นที่มาของอดิฉันที่แจกรถกี่คันนะคะ
เกือบยี่สิบ
เกือบยี่สิบคันนะคะก็ขายกันขนาดนี้ก็สมควรแล้วไหมที่แจกรถเกือบยี่สิบคันโค้ชเจี๊ยบได้ไปกี่คันนะโค้ชเจี๊ยบ นี่โค้ชเจี๊ยบก็อยู่นะคะฟาดรถแม่ไปกี่คัน
สวัสดีค่ะ ฟาดรถแม่ไปสามคันค่ะ
สามคัน
สามคันเอง
โอ้โห
เองค่ะ
นี่คือแบบว่า
เองค่ะ
เอง
ได้ตอนนี้โค้ชเก๋อยู่ไหนแล้วจริงๆแล้ว
โอเค
จริงๆแล้วโค้ชเก๋ไม่ต้องมาก็ได้นะคะสละของให้เพื่อน
ดีค่ะดี
โค้ชเก๋ได้รถไปคนเดียวเกือบสิบคัน
โอ้โห
โอ้โห
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
โค้ชบิวได้ไปสองคันใช่ไหมคะโค้ชบิวมาตรงนี้ค่ะ
สองคันค่ะ ต้องเขย่งนิดนึงนะคะว่าแม่สูงมาก
เตี้ยนะคะ เนี่ยค่ะดูเลยค่ะอันนี้คือนมอันนี้คือหัวโค้ชบิวนะคะส่วนสูงเท่าไหร่คือดูจาก
ก็ก็ไม่เกี่ยวกับยอดขายนะคะแม่ส่วนสูงไม่เกี่ยวกับยอดขายทำรถได้ค่ะ
ใส่รองเท้า
จริงเหรอ
มาดู
แก้วใส่รองเท้าแก้ว
ใส่รองเท้าแก้วอยู่ต้องเขย่งกับแม่นะคะ
เออนะคะ เห็นไหมมันเป็นอะไรที่แบบว่า คือแบบทุกคนจะรักษาของไว้ได้นานสักแค่ไหนอีกคะ
ไม่พอค่ะแม่บอกเลยเดี๋ยวก็หมดอีกแล้ว
มาอีกเมื่อไหร่คะ
คือ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นล็อตล็อตแบบล็อตเสริมนะคะล็อตเสริมเพราะว่าเดือนที่แล้วมาประมาณกี่คันนะ ประมาณสามสี่สามสี่รถสามรถ
ประมาณสามคันค่ะ
สาม สามคันก็คือ
แล้วมาแล้ววันเดียวก็หมด
หมด แล้ววันนี้ก็เหมือนกันนะคะ หมด
หมดหมดค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราไปดูมาเจนต้ากันนะคะ มาเจนต้านี่คือแบบว่ากระแสตอบรับคือดีมากค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ กินเราได้ผลน่ะนะคะ วันนี้ก็เลยมาใหม่อีกไม่น้อยนะคะ ใครเห็นบ้างที่เพิ่งปล่อยของไปเมื่อเดือนอะไรนะ เมื่อเดือนอะไรนะ
ธันวาค่ะ
ธันวานะคะ ปล่อยของไป กูกูขำกูจะขำปล่อยของไปเมื่อเดือนธันวานะคะ วันนี้ก็คือมาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสินค้าขายดีขายง่าย
ลมเคลื่อนที่
แล้วก็เห็นผลนะคะ จะต้องบอกเลยว่าสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับภายใน มีปัญหาตกขาวเป็นประจำปวดท้องประจำเดือน หรือผิวพรรณไม่สดใส หรืออะไรใดๆต่างๆนะคะ ก็มาเจนต้าช่วยได้นะคะ ถ้าสินค้าไม่เห็นผลจะไม่ขายดีขนาดนี้แล้วก็ไม่เกิดการ repeat เร็วขนาดนี้นะคะ จะบอกว่าที่เห็นทั้งหมดนี้แล้วก็ในรถอีกนะคะ แล้วก็นู่นเห็นไหมคะ อีกรถเอ่อรถเล็กอีกสองคันนะคะ มีเจ้าของหมดแล้วค่ะ เออไปต่อนะคะ ร้อนค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่หลบแดดซึ่ง หลังคาก็ไม่มีต้นไม้ก็ไม่มีจะไปหลบที่ไหนคะขุดรูหลบเหรอ นี่นะคะ ก็ตรงนี้มันก็น่าจะดีนิดนึงนะเราก็เปิดก็ไม่ได้อีกนะคะเขาล็อกไว้เพราะถ้าเปิดก็ตีหน้าแน่ๆเลยค่ะ อืมนะคะ ก็ ขายดีมากนะคะ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณตัวแทนทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ขอชื่นชมตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ปาราชิตานะคะ คุณเก่งมากเลยที่แบบว่าขายกันจนฟาดโปรดิชันไปแบบว่าต้องควักเงินซื้อรถแจกเกือบยี่สิบล้านบาทค่ะ เออนะคะ แต่ก็ดีใจนะคะ ดีใจที่ทุกคนแบบได้ ไม่ใช่เฉพาะรถนะคะ ที่ได้กันไปแล้วมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง โทรศัพท์
โทรศัพท์โทรศัพท์โน้ตบ๊ก
ทองคำอะโน้ตบุ๊กุไอแพด
เออ
แล้วก็กรมธรรม์
เออ เพียบเลยนะคะ แล้วก็เป็นเป็นการหารายได้ที่แบบง่ายไหม
ง่ายมาก
มากค่ะ
อ่ะเนี่ยเรามาถามไปต้องถามโค้ชเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยโค้ชก็ได้อยู่แล้วถามน้องออยมาน้องออยอยู่ตรงนี้พอดีเลย
ไปค่ะ
อ่ะจากเป็นช่างแต่งหน้าฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะต้องต้องลดกล้องลงมานิดนึงนะคะเพราะว่าพวกนี้แบบขาดแคลเซียม
ใช่ค่ะ ขย่งขย่ง ขย่ง
เออนะคะจากเป็นช่างแต่งหน้าฟรีแลนซ์พอมาขายปาราชิตาเนี่ยอ่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยมีรายได้ต่ำๆประมาณกี่บาทคะ
ไม่เคยต่ำกว่าเดือนละหนึ่งแสนบาทเลยค่ะ
โอ้ เอาไม่ไม่เอา
ใช่
เอาเอาเฉพาะกำไร
กำไรใช่ไหมคะกำไรก็คือเดือนหนึ่งไม่เคยต่ำกว่าหลักสามหมื่นขึ้นไปเลย
ใช่ สามหมื่นขึ้นไปอยู่กับบ้าน
อืมใช่ อยู่กับบ้าน
ได้เที่ยวด้วย
ใช่
ทำงานที่ไหนก็ได้ขายง่ายไหม
ใช่ ขายง่ายมากค่ะ
เออนะคะ
อืม
คือขายง่ายมากนะคะ ต้องถามทุกคนที่อยู่ในนี้นะคะ ใครที่ขายสินค้าแบรนด์วรัญชิตาอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า เฮ้ย ขายง่ายสินค้าดีอย่างเงี้ยช่วยบอกเล่าเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะทักตัวแทนจำหน่ายทั้งแบรนด์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนนะคะ เก่งทุกทีม อันนี้แค่ล็อตเล็กนะคะ มาแค่แบบเบาๆนะคะล็อตเล็กๆนะคะ เดี๋ยวล็อตใหญ่ ล็อตใหญ่คือแบบถ้าล็อตใหญ่นี่คือต้องเป็นสนามฟุตบอลเลยนะคะ แล้วก็นะคะเร็วๆนี้นะคะ เราจะมีโปรเจกต์ใหม่ก็จะเป็นคัมพีคอฟฟี่นะคะ เป็นของพี่ปูพงศิษฐ์ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนอาให้ดูนะคะ ให้ดูว่าหมดนี้คือมีเจ้าของหมดแล้วนะคะ บ๊ายบาย